ทำไมครูจึงได้ผลลัพธ์เร็วนะคะ ครูบอกเราแบบนี้ว่าจากคนที่ไม่มีเงินแล้วอะเหลือเงินติดตัว ยี่สิบ บาทที่กู้คนอื่นเข้ามาด้วย วันนี้มองไปกี่ทีค่ะ มันก็แทบช็อก cinema กับผลลัพธ์ตัวเราจริงๆค่ะ คุณอาจจะไม่เชื่อว่า คือครูยังแทบจะไม่เชื่อตัวเองเลยค่ะว่าเฮ้ยกูมาไกลขนาดนี้แล้วเหรอวะ จากคนที่ มันจนจนน่ะนักเรียน มันจนจนมันไม่รู้ว่าจะรวยยังไง มันจน จนมันไม่รู้ว่ามันจะไปต่ออย่างไร มันมันมันหมดตัวจนมันไม่รู้ว่าแล้วกูจะรอดไปยังไงกับเหตุการณ์สถานการณ์นี้ จนได้เจอทางลัดระดับโลกค่ะ ทางลัดที่คนระดับโลกรู้กัน ทีฮาร์ฟเอเคอร์ โทนี่โรบิน อับราฮัมฮิกสองพี่น้องตระกูลไลท์นะคะ ทุกคนได้ล่วงรู้ความลับกันค่ะ ครูล่วงรู้ความลับ สิ่งที่ครูทำมันค่ะ คือ สิ่งเริ่มต้นเลยนะ เอาเริ่มต้นเลยนะ คือครูเริ่มจากการที่ครูรักตัวเองอะต้องบอกแบบนี้ว่าครูไม่เคยรักตัวเองมาก่อนเลย